One eternity later.
มาครับวันนี้พามาชมที่ดินติดลำธารฮะนี่ น้ำใสๆ ไรเย็นฮ่าฮ่า สวยงามฮะ นี่ลำธารมาจากน้ำตกโกยดก นี่ให้ฟังเสียงน้ำ
Ooh.
น้ำไหลก่อนเนาะอ่า สวยงามนี่ แปลงนี้สวยฮะนี่สี่ไร่เนาะ เดี๋ยวจะไปบอกราคาข้างบนวิวเขาโว้วิวหลักล้าน วิวหลัก
Okay.
กี่ล้านล่ะโอ้ยบักสามสิบล้าน <laughs> แปลงนี้ วันนี้ผมก็เออ มา ลำธารคนเดียวเนาะ แปลงนี้เออเหมาะครับ เหมาะกับการซ่อนเมียน้อย <laughs> ซ่อนเมียน้อยครับแปลงนี้สวยใหญ่ นี่ลำธาร น้ำใสๆอาชม ลำธารฮะนี่ฮะน้ำใสๆมาจากโกยดกเส้นหลักเลยพี่ สี่ไร่เนาะ นี่ให้ชมก่อน แปลงนี้โน่นวิวเขาบับ เหมาะฮะ เหมาะสำหรับ ซ่อนเมียน้อย <laughs> นี่น้ำมันมาแล้วโอ้มาเยอะด้วย สายแจ๋ว นี่พื้นที่ของเรา เนาะ เดี๋ยวพาไปชมด้านบน ให้ชมลำธารก่อน นี่ ลำธารน้ำใสๆไรเย็นฮะ ท่านใดสนใจนัดดูที่ได้ทุกวันเด้อจะบอกให้นี่ สวยไหม เนาะ
Okay.
ติดลำธารนะติดลำธารกว้างอยู่ประมาณสักอ่าร่วมห้าสิบเมตรเนาะ ร่วมห้าสิบเมตร
Wow!
นี่ให้ชมก่อนเดี๋ยวพาไปชมข้างบน เดี๋ยวบอกราคาเนาะ เดี๋ยวให้ชมลำธารก่อน ตรงนี้เป็นฝายน้ำล้น น้ำซัดขาดพี่ เนาะ แปลงนี้เหมาะฮะ เหมาะมาก ซ่อนเมียน้อย
Oh no!
<laughs> ไปครับเดี๋ยวพาไปชมด้านบนเออ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปูนะคะ วันนี้มีที่ดินติดลำธารน้ำตกโกอีดกมานำเสนอนะคะ ที่ดินจำนวนสี่ไร่ค่ะ ขายในราคาไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ คุณสมานพาไปดูน้ำตกมาแล้วใช่ไหมคะ นี้เราพาไปชมด้านบนนะคะ ซึ่งวิวภูเขาล้อมรอบเลยเห็นไหมคะ และที่สำคัญนะคะ ที่ดินด้านหลัง กว้างติดลำธารเกือบห้าสิบเมตรนะคะ นี่ค่ะ
Okay.
เห็นไหมคะ เป็นวิวเขาอยู่ในที่ท่องเที่ยวเลยค่ะ แล้วก็จุดกางเต็นท์มากมายนะคะ มีเพื่อนบ้านแน่นอนค่ะที่นี่ ไฟฟ้ามีด้วยแล้วค่ะ ไฟฟ้ามีไหม
ไฟฟ้าไม่ถึง
อ๋อ ไฟฟ้าไม่ถึงใช่ไหมอ๋อ ต่อเอาตรงนี้เขาต่อแล้ว เดี๋ยวเราจะแพนให้ดู วิวภูเขานะคะ
A few moments later.
อ่ะ เดี๋ยวภูเขาจบแล้วใช่ไหมคะ สน ที่ดินจำนวนสี่ไร่นะคะ ขายในราคาไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ น้ำตกโกกอีดกนะคะ ติดลำธารน้ำตกโกกอีดก ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ สนใจติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ แล้วก็อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม ค่ะ แล้วเราไปไหนต่อคุณสมาน แผนชมพื้นที่รอบต่อนะคะ
A few moments later.
อันนี้ก็จะเป็นทางดินลูกรังเนาะเข้ามาจากอ่า มีเข้าได้สองทางฮะเข้าได้สองทางเข้าเข้าจากลาดลาดยางเลี้ยวเข้ามาประมาณสักสามร้อยกว่าเมตรเนาะ เข้าลำธารมีได้สองทางฮะไม่เข้าลำธารก็ได้ ถ้าไม่ข้ามลำธารก็จะเข้ามาประมาณสัก อ่าห้าหกร้อยเมตร นะพื้นที่ อันนี้ก็กว้างอยู่ประมาณเกือบห้าสิบเมตรติดลำธาร
ใช่ค่ะเกือบห้าสิบเมตรค่ะ
สวยๆงามๆเส้นหลักนะเส้นหลักน้ำตกโกยดกอ่าฮะแปลงนี้สวยใหญ่ฮ่า
Wow!
นี่เดี๋ยวพาไปชม อ่า ด้านบนของวิวเนาะก็คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวจะพาไปอ่ารอบบน ให้ชมวิวโอ้หลักบัก ยี่สิบสามสิบล้านไปแล้ว <laughs> เออ มาเดี๋ยวพาไปชมเนี่ยนี่พื้นที่ของเรานี่นะที่ขอบเขตนะ นี่เดี๋ยวชี้ปาดไปไปโน่นเลย
Wow!
ไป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 โน่นนะติดเขาเลยติดเขาเขาก็คือทางอ่าเป็นทางดิน แล้วก็ตรงนี้ที่ยืนอยู่ในข้างหลังเนี่ย ปักปักปักเนี่ยลำธารอ่า สวย หลังเขาหน้าน้ำโอ้ยบักสุดยอดเลยพูดแล้วนี่ฮะก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวจะพาไปชม อ่าด้านบน แผนวิว กลับเข้าย้อนในเขาอ่า ว่าสวยแค่ไหนอ้าว
ฝาก ที่ดินจำนวนสี่ไร่นะคะ ขายในราคาไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ ติดน้ำติดลำธารน้ำตกโกอีดก ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ สนใจ แอดไลน์หาเราได้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า สอง สาม แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม ยังไงคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Okay. Yeah.
One eternity later.
เสี่ยหมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ ไว้ใจเสี่ยหมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวยส่งมาเราจะพาร่ำรวยมีที่สวยๆอย่าลืมเสียมา ความซื่อตรงและจริงใจ มีให้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ เรื่องคดโกงไม่เป็น ก็อย่างที่เห็น เสียมานหาตลอด เสียมานในหน้าพารวยมีที่สวยๆบอกด้วยนะพี่ ไว้ใจเสียมานคนนี้ไว้ใจเสียมานคนนี้ขายดิบขายดีน้องพี่ร่ำรวย มีที่ไร่ที่นาหรืออสังหาต้องการให้ช่วย ส่งมาเราจะพาร่ำรวย ส่งมาเราจะพาร่ำรวยมีที่สวยๆอย่าลืมเสียมานความซื่อตรงและจริงใจ มีให้ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ เรื่องคดโกงไม่เป็น